ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นประจำสัปดาห์ งานมหกรรมหนังสือนานาชาติไทเปประจำปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มแล้ววันนี้ ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวต่างชาติเข้าชมฟรี งานนี้จัดขึ้นที่ฮอหนึ่งของไทเป World Trade Center ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึง ห้า กุมภาพันธ์ ภายในงานมีผู้เข้าร่วมจัดแสดงสินค้า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ราย จาก สามสิบสอง ประเทศ จัดแสดงนิทรรศการหลัก สิบ หัวข้อ และหัวข้อพิเศษ สิบ ธีม ทั่วโลกส่งเสริมการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ ในปีนี้ตั๋วเข้าชมงานท่านสามารถชำระเงินผ่านบัตร Easy Card iCash สองจุดศูนย์ และบัตรอีขาทงได้ ชาวต่างชาติสามารถใช้หนังสือเดินทาง และผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่สามารถใช้บัตร เอ อาร์ ซี เข้าชมได้ฟรี สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบุกทลายบ่อนพนันใต้ดินร้านอาหารเวียดนามในไทเป สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ เข้าจับกุมผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวเวียดนาม ที่เปิดบ่อนพนันใต้ดินในช่วงวันหยุดตรุษจีนที่ผ่านมา นางหลวนได้เปิดร้านอาหารเวียดนามบังหน้า เบื้องหลังมีการเปิดบ่อนเพื่อหารายได้อย่างผิดกฎหมาย และได้มีการว่าจ้างเสมียนแซ่หวง ให้มาเป็นหัวหน้าทีม เพื่อดึงดูดลูกค้าที่เดินทางมารับประทานอาหารให้เข้าร่วมเล่นการพนัน และงานต่างชาติชาวเวียดนามจำนวนมากเดินทางเพื่อมาเล่นการพนัน หวังหาเงินอั่งเปาช่วงวันตรุษจีน เจ้าหน้าที่ยึดเงินสดสลิปการพนันสมุดบัญชีโทรศัพท์มือถือและหลักฐานอื่นๆ โดยนางหลวนทำกำไรจากการพนันเกิน หนึ่งแสน เหรียญไต้หวัน เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเตรียมรับทำหน้าที่ปกป้องประเทศรวม สามสิบห้า นาย พิธีปิดการฝึกอบรมของนักเรียนสอบวิชาการบริหารการตรวจคนเข้าเมืองรุ่นที่ สิบ ในปีนี้มีผู้สอบผ่านและสำเร็จการฝึกอบรมวิชาชีพ เก้า เดือน จำนวน สามสิบห้า คน จากผู้สมัคร หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน จงจิ่งคุน ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมอบรางวัลให้กับนักเรียนดีเด่นของปีนี้ ในครั้งนี้นักเรียนจำนวนมากมีความเชี่ยวชาญในภาษาญี่ปุ่น เกาหลี รัสเซีย โปรตุเกส และภาษาอื่นๆ ในจำนวนนี้ยังมีหลายคนมีภูมิหลังเป็นผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่รุ่นที่สอง พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน และนักธุรกิจชั้นนำจากต่างประเทศ จงจิ่งควน ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกล่าวสุนทรพจน์ หวังว่าผู้เข้ารับการฝึกอบรมซึ่งจะทำหน้าที่เป็นกองกำลังใหม่ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในไม่ช้านี้ จะเป็นผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งในการปกป้องความมั่นคงของชาติในอนาคต เกาสงจัดโครงการสตรีมีครรภ์เดินทางปลอดภัย หญิงตั้งครรภ์ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่รับเงินอุดหนุนค่าเดินทางไปตรวจสุขภาพครรภ์ พร้อมจัดทำประชาสัมพันธ์หลายภาษา เพื่อให้สตรีมีครรภ์ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่สามารถใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น เฉินฉีมาย นายกเทศมนตรีเมืองเกาสงมีความกังวลเป็นพิเศษเกี่ยวกับความปลอดภัยของสตรีมีครรภ์และทารก หลังจากเปิดโครงการบริการรับเลี้ยงดูแลเด็กเต็มเวลาเป็นครั้งแรกในไต้หวัน ได้จัดโครงการเงินช่วยเหลือค่าขนส่งสำหรับสตรีมีครรภ์ที่ด้อยโอกาส ดูแลเรื่องความปลอดภัยการจราจรของหญิงตั้งครรภ์ต่อ คุณจะได้รับคูปองอุดหนุนค่าขนส่งในการเดินทางไปตรวจครรภ์ รวมสุทธิ ห้าพันสี่สิบ เหรียญไต้หวัน หวังให้สตรีมีครรภ์ที่ต้องการเดินทางเข้ารับการตรวจครรภ์ในเมืองเกาสง สามารถเพลิดเพลินกับบริการขนส่งที่ปลอดภัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น